กรมพัฒนาที่ดินนะครับได้จัดทำโครงการ 80 พรรษา พระภูมินทร์ 80 หมอดินนำทิศสู่ชีวิตพอเพียง เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวโรกาสเฉลิมพระชนมพรรษาครบ 80 พรรษา ในปีพุทธศักราช 2550 นี้ครับ
เป็นโครงการที่ทางกรมพัฒนาที่ดินนะครับร่วมกับทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ที่จะร่วมเฉลิมฉลอง ในวาระที่พระองค์ท่านมีพระชนมายุครบ 80 พรรษา เราก็ได้จัดตั้งโครงการ 80 พรรษาพระภูมินทร์ 80 หมอดินนำทิศสู่ชีวิตพอเพียง คือพระองค์ท่านทรงมีพระราชดำริเกี่ยวกับเกษตรพอเพียง ทางกรมพัฒนาที่ดินเองก็จะเอาหมอดินเป็นตัวนำเนื่องจากเรามีหมอดินอยู่ทั่วประเทศ เราก็คัดเลือกหมอดินดีเด่นระดับจังหวัดนะครับ มาทั้งหมด 76 จังหวัด จาก 76 จังหวัดบวกอีก 4 ศูนย์ศึกษาของเราก็รวมเป็น 80 เป็นหมอดินที่ดีเด่นที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตในเรื่องของการพัฒนาที่ดิน แล้วมีความเป็นอยู่อย่างพอเพียง ซึ่งหมอดินเหล่านี้จะเป็นตัว ที่จะเผยแพร่ วิชาการต่างๆ หรือเผยแพร่เทคโนโลยีให้กับพี่น้องเกษตรกรรอบๆ เป็นตัวอย่างว่าสามารถดำรงชีวิตแบบพอเพียงได้อย่างไร
80 หมอดินในพื้นที่นำร่องของโครงการ 80 พรรษา พระภูมินทร์ 80 หมอดินนำทิศสู่ชีวิตพอเพียง ซึ่งจะช่วยขยายผลไปให้กับเกษตรกรกว่า 80,000 รายทั่วประเทศ ได้น้อมนำแนวทางการทำการเกษตรแบบพอเพียงที่ยั่งยืนและมั่นคงตลอดไปครับ